สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนสวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone พี่น้องค่ะมาเช้านี้สดเมนูฮ้อนๆเฮ็ดเฝอเส้นเล็กกินพี่น้องค่ะหรือว่าก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเนาะพี่น้องต้มเส้นคะนอก้อนหนึ่งพี่น้องมามาพี่น้องแซ่บๆกันเด้อพี่น้องค่ะ มามามา ล้นถ้วยเลยพี่น้องค่ะหิวแฮง ตาใหญ่กันท้องอีกแล้ว อืม อืมแซ่บพี่น้องเลย ต้มใส่อัน ไข่แล้วก็ใส่แฮมพี่น้องค่ะ อืม อืม ต้มใส่อันผักกาดขาวน้ำซุปสีหวานเพิ่มไปอีกพี่น้อง อืม ลูกโดดพี่น้องคะ พริกขี้หนูคุยกะปิหอมๆ อืม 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 ลมเย็นบ่ต้องเปิดพัดลมเลยพี่น้องค่ะ ลมเย็นดีพี่น้อง อืม อืม มื้อนี้เป็นวันเสาร์เนาะพี่น้องค่ะ คุณพ่อบ้านเพิ่นไปส่งลูกชายไปอั่น เรียนอั่น วาดรูปเรียนพิเศษวาดรูปพี่น้องค่ะทุกวันเสาร์ ไปส่ง แต่ว่าสะบนชีอัปโหลดคลิปให้พี่น้องเบิ่งมื้อใดยังบ่ฮู้เด้อพี่น้องค่ะ อืม แต่มื้อนี้ตรงกับวันเสาร์เนาะพี่น้องค่ะ วันนี้ตอนนั้น ตอนบ่ายบ่ายสองกว่าๆก็เรียน เรียนพิเศษภาษาไทยได้บัดนี้ เป็นคุณคุณครูมาสอนอยู่ในหมู่บ้านเลยพี่น้องค่ะ เรียนวาดรูปก็สองชั่วโมงเรียนภาษาไทยก็สองชั่วโมง แต่วันวันวันเสาร์ตรงกันพี่น้องคะน้องไลออนนะ คุณพ่อก็ทุ่มเทเต็มที่เนาะอยากให้ลูกเก่งเด้สิจั่งใดพี่น้องคะ ก็ดีอยู่เพิ่นมีความตั้งใจพี่น้องถ้าว่าวาดรูปก็ฝีมือพัฒนาขึ้นเรื่อยๆพี่น้องคะ อืม อืม แซ่บพี่น้อง อืม น้ำซุปเข้มข้น บ่ได้ไปตลาดบ่ได้ซื้อลูกชิ้นมาติดตู้เย็นไว้เทื่อก็เลยใส่เป็นแฮมไปก่อน อืม แฮมกับไข่พี่น้องค่ะ อืม อืม แล้วก็มีอัน มักไฟพี่น้องค่ะมักไฟเนาะซื้อตั้งแต่แม่สาวบุญมามายามพี่น้องค่ะ เข้าตู้เย็นไว้ยังหวานได้บัดเนี่ย กับมักมังคุดก็แบ่งให้แม่ไปกินนำมักมังคุดกับมักไฟ ก่อนแม่สิกลับเพิ่นไป เล่นนำมัน น้องก่อนอยู่กรุงเทพพี่น้องค่ะแล้วเพิ่นก็เลยกลับทางหมอชิตเลยเนาะเพราะว่าหมอชิตสิมี มีรถไปอำเภอสังคมสิสะดวกก่อนไงถ้ากลับทางพัทยาก็ต้องไปลงบขสหนองคายแล้วก็ต่อรถไปสังคมนะ แต่ถ้ากลับทางกรุงเทพก็สิสะดวกแน่ ต่อรถจากหมอชิตตอนแลงก็สว่างก็ฮอดสังคมปั๊บเลยพี่น้องค่ะ อืม ตอนเช้าก็ไปฮอดอันออกเดินทางตอนช่วงแลงๆเนาะพี่น้องออกจากหมอชิตนะ แล้วก็ช่วงเช้าไปฮอดอำเภอสังคมเลยจ้าทุกคน อืมแซ่บ แดดดีดีพี่น้องคะ แต่ใครมีลมน้อยๆพี่น้องคะช่วงที่แม่สาวบนมาเล่นน้ำนี่เพิ่นมักมานั่งเล่นข้างนอกลมเย็นดีพี่น้องคะบ่ต้องเปิดพัดลมเลยลมเย็นดี มื้อนี้ก็ ปั่นผ้าไปแล้วรอบหนึ่ง เหลือปั่นครั้งที่สองครั้งรอบแรกมันตากไปแล้ว เก็บไปนำแล้วแห้งแน่เลยแดดแห้งลมแห้งนำ ปั่นอันที่สองแล้วเลยนี่เดี๋ยวกินแล้ว อัดคลิปแล้วก็สิไปตากผ้าพี่ต้องพี่น้องคะ อืม แฮมอันนี้พี่น้อง อืม อืม ลมเย็นเย็นพี่น้องเอ้ย อืม อืม สดแนวสดอัน ซุปมันฮ้อนเวลาลมบ่มาก็เหือสัตว์ออกอยู่ได้พี่น้องค่ะ อืม ไปเที่ยวระยองกันคืนนึงพี่น้องค่ะ บัดนี้ กลับมาเมื่อวานนี้มาฮอดนะพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปหลายมื้อห่วงเจ้าหนูแฮมสเตอร์พี่น้องค่ะอยู่บ้านคนเดียว พ่อกับแม่กับเป็นไอไลออนเพิ่น หนีเที่ยวระยองหนึ่งคืนพี่น้องค่ะกลับมาเพิ่นดีใจว่าซ่าน อืม เลี้ยงอย่างกระผูกพันเนาะพี่น้องจ๋า บัดนี้น้องไลออนอยากได้อันนั้นบัดนี้อยากได้เต้าบัดนี้ ตอนแรกคุณพ่อบ้านก็บ่ใจอ่อนบัดนี้เริ่มสิใจอ่อนแล้วเบิ่งทรงนี้ลูกเพิ่นมาเว้าสู่ลูกชายมาเว้าสู่แม่ฟังอะเด้ เพิ่นมาเว้าสู่แม่ฟังว่าพ่ออาจจะซื้อให้อนาคตทางหน้าเพิ่นว่า เอาอีกแล้วไปใส่กระห่วงละบัดนี้ <laughs> ไปใส่กระขึ้นน้ำเขาห้อมๆกินกินกินข้าวกินน้ำหยังน้อแบบว่ากินอาหารหรือกินน้ำหรือหยังน้อนะ น้องไลออนเพิ่นก็ถามแม่อยู่เด้ ตอนไปเที่ยวระยองแม่ตอนนี้แม่คิดว่า น้องมังกี้ทำอะไรอยู่นะเพิ่นว่า แม่ก็เลยตอบไป อันอาจจะเล่นเหนื่อยแล้วก็นอนหลับอยู่มั้งลูกเพิ่นว่า น้อยแล้วก็ได้เนาะจะจมแล้วมันจมกินฮอดกินฮอดมังกี้เพิ่นตั้งชื่อให้เพิ่นมังกี้ <laughs> หนูแฮมสเตอร์หั่นก็ เลี้ยงสัตว์เลี้ยงต้องคนอยู่ติดบ้านเนาะพี่น้องคะ ไปไปก็ได้อยู่ถ้าหม้องใดที่สะดวกสบายต้องเบิ่งว่าสถานที่ที่เราไปอะสะดวกที่จะนำ นำน้องๆไปนำบ่เนาะพี่น้องคะ เพราะบางโรงแรมเพิ่นก็สิบ่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้าไปไงพี่น้องคะ อีตนเขาเนาะที่ไว้บ้านก็ได้ เอาไว้เอาเขาไว้บ้านหั้นนะก็สงสารเขาหั้นนะ บางเทื่อคิดนำเขาไงได้กินน้ำมันหยังน้อเพราะว่า ก็ห่วงไงบางเทื่อเราก็เตรียมไว้ให้อยู่น้ำใส่ใส่หลอดดูดมันไว้แต่บางเทื่อบัดค่าเขาไปเล่นแล้วย้านแบบมันหมุนมันหยังแล้วแบบ แต่น้ำมันสิบ่ไหลออกหั้นนะ ถ้าหมุนแบบหมุนไปจั่งซี้น้ำก็สิบ่หยดออกไง ห่วงห่วงนำเพิ่นแต่เรื่องอาหารบ่ห่วงบัดนี้เราก็ใส่ อ่ากระแป๋งอาหารเขาไว้ไง แต่น้ำมันสำคัญกับน้ำมันล่ะห่วงหลายเพราะว่า ไอ้ขวดน้ำอะที่เราไปเอาเสียบไว้กรงเขาน่ะมันสิหมุนได้นะพี่น้องคะ หมุน มันสิหมุนได้นะถ้าเขาถ้าน้องเขาไปเล่นแบบนะเล่นแล้วมันสิเล่นแรงๆหมุนแล้วมันสิแบบปิ้นแต่ละย่านน้ำมันน้ำมันบ่ไหลออกเนาะพี่น้องคะ แล้วก็สิดูดกินบ่ได้หั้นนะ อุ้ยลมเย็นมีแฮงพี่น้องคะ อืม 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 เอาละเนาะพี่น้องค่ะสิบสามนาทีแล้ว คลิปนี้สาวบนจะขอตัวจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าว่าคลิปหน้าสาวบนจะพาพี่น้องทำอะไร หรือว่ากินอะไรพี่น้องเอามาติดตามชมกันนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านหลายๆเด้อที่มารับชมรับฟังเนาะพี่น้องค่ะ ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจด้วยกัน กดไลค์กดติดตามให้เนาะหรือว่าคอมเมนต์เข้ามาเล่นนำกันพี่น้องค่ะขอบคุณค่ะสบายดีพี่น้องสวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบาย